มาครับออก 4 4 5 โอ้โห เห็นไหมครับ ออก 4 สูง เราได้มาคูณ 3 ด้วยนะครับ เห็นไหมสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮโลพื้นบ้าน ts91hd นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่หน้าเกมก่อนนะครับ ให้เพื่อนกดที่เกมนะครับ จากนั้นให้ทำการกดเข้าไปที่เกม แล้วก็ทำการโยกเงินเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมโยกเงินไปที่ 300 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มสีเขียวครับ เพื่อทำการโยกเงินไป โอเค เมื่อเพื่อนๆทำการโยกเงินไปแล้วนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่เริ่มเกมนะครับ จากนั้นเราก็จะได้มาอยู่ที่หน้าเกม ซึ่งจะมีเกมหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป๊อกเด้งรูเล็ตนะครับ เยอะหลากหลายมากเลย แต่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือเป็นเกมไฮโลนะครับ แล้วเมื่อเรามาอยู่ที่หน้าเกมนะครับ ก็จะมีห้องตั้งแต่ห้อง 10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเลือกที่ห้อง 10 บาทนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่ 3 แถบนะ แล้วก็มาดูกฎกติกาก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีกฎอธิบายนะครับว่าอัตราการได้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มาดูว่าการเล่นเล่นยังไงนะครับ ส่วนหน้าแรกนะ โอเคครับ ส่วนหน้าที่2นะครับ ก็จะเป็นบอกอธิบายวิธีการเล่นของเรานะครับ การตั้งแต่เริ่มกดที่ชิปนะครับ การวางเดิมพัน และส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นประวัติของตาที่ผ่านมานะครับ ว่า ออกอะไรไปนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ การเล่นไฮโลพื้นบ้านเหมือนที่เรารู้จักกันมาเลย มาครับ มาลุยกันเลยนะครับ ตาแรกนะครับ ผมขอเลือกชิปไปที่ 10 บาทนะครับ แล้วก็จะขอลงไปที่ต่ำนะครับ ที่ 50 บาท โอเค เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค ต่ำนะครับ เห็นไหมเล่นง่ายๆครับ ดูซิว่าเกมที่ 2 ว่าผมจะได้หรือไม่นะครับ มาเกมที่ 2 นะครับ ผมขออนุญาตดูก่อนนะ ตอนนี้เราออกต่ำไปเนาะ ตานี้นะครับ ผมขอว่าจะเล่นสูงสักหน่อยนะครับ มาครับเดี๋ยวลงไปที่สูงก่อนเนาะ โอเค ผมเลือก 6 สูง ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น 4 สูงนะครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ออกอะไรนี่ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> มาครับ ออก 4 4 5 โอ้โห เห็นไหมครับ ออก 4 สูง เราได้มาคูณ 3 ด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ได้สูงอีกอันนึงนะครับ โอ้โห ง่ายๆ เห็นไหม เห็นไหม แค่ขั้นต่ำแค่ 10 บาทเองนะ ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับ บอกไว้เลยนะครับ มาครับ เกมสุดท้าย ดูซิว่าผมจะได้กำไรไปเท่าไหร่วันนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่เน้นเยอะนะครับ ขอลงต่ำไปก่อนที่ 100 4 2ดำเอาไป มาลุ้นกันครับว่าจะเข้าไหมโอ้โห โบนัสเราไม่เข้าเลย โอเคออกต่ำไหมต่ำครับผม โอ้โหเห็นไหมครับเล่นง่ายๆ เล่นสนุกง่ายๆนะครับทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับอัตราการแลกเปลี่ยนก็ชัดเจนนะครับกับเว็บ ts911hd นะครับมีให้บริการแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาเล่นกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนใจสมัครแอดไลน์มาเลยที่ ts911hd แล้วเจอกันครับ